เฮ้ย เปิดเกมมาแบบนี้เลยเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย ห้องสีดำ มีเรานอนอยู่ มีสวิตช์ไฟด้วย ให้เรากดเหรอ อืม เปิดไฟ แล้วไง เกิดอะไรขึ้น ให้ทำอะไรต่อ เดิน อ้าว ล้ม มีตู้เย็นในห้องนอนเนี่ยนะ แล้วนี่อะไรอะ น้ำเหรอ หรือว่าเป็นเงา เปิดตู้เย็นไม่ได้แฮะ ให้ทำอะไร มีประตูโผล่มา ถ้าไปกดนี่จะตายไหมเนี่ย มีรูปหัวกะโหลกด้วย ไหน เอ้า ไฟแตกเลย ทำไง โอ้โห เสียงลิฟต์อย่างหลอน ให้เราทำอะไร ไปชั้นไหน ไปชั้นหกอะ ไหนลองกดหน่อย กดไม่ได้ เหมือนตอนนี้จะอยู่ที่ชั้นห้านะ งั้นไหนลองไปชั้นสอง ชั้นสอง มีขวดแก้ว อ้าว ทำไมอะ เป็นไร หึ เหมือนจะเป็นอะไรที่มันแหลมๆหรือเปล่า ก็เลยเดินผ่านไปไม่ได้ เดินอ้อมสิเฮ้ย อ้อม เนี่ย ตรงนั้นอะ อ้อม อ้อมไม่ได้อีก แล้วตู้เนี่ย ทำอะไรได้บ้าง สรุปคือตู้ทำอะไรไม่ได้เลย เอามาเพื่ออะไร ประดับฉากเหรอ โอเค ไปชั้นสาม คือชั้นหนึ่งมันกดไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไม ไปชั้นสามต่อ อะไรอะ โอ้โห เสียงลมโคตรน่ากลัว อ้าว หนาว ทำไง หนาวก็ปิดหน้าต่างสิ เฮ้ย แล้วมีรองเท้าสีแดง เนี่ย ไปปิดหน้าต่าง เร็ว ปิด อะไรเนี่ย ดูเรามันอ่อนแอจัง แค่นี้ทนไม่ได้ล่ะ นี่ได้รองเท้ามาแล้ว ใส่ได้ อ๋อ เอาไว้ใช้กับไอ้ชั้นสองไง ที่มันแหลมๆอ่ะ ทีนี้ก็เดินผ่านไปได้แล้ว เดินผ่านไปหยิบขวดแก้ว หยิบมาทำไมวะ จะไปฆ่าใครหรือเปล่า เอ๊ะ ดอกกุหลาบเหรอ ทำไมมีดอกกุหลาบอยู่ที่พื้น แล้วตอนแรกเก็บไม่ได้เหรอ แค่เอาเท้าเขี่ยๆก็น่าจะมาหาได้แล้วมั้ง ไป ชั้นสี่ อ้าว ชั้นสี่มันเหมือนมีอะไรมามัดไว้อยู่ก็เลยเปิดไม่ได้ แต่เรามีขวดแก้วอยู่ใช้งานได้ นี่ ไปชั้นสี่ มีหลอดไฟ มีเสื้อคลุม ใส่เสื้อคลุมได้ ใส่ทำไม อ๋อ ไอ้ชั้นสามที่มันหนาวใช่ไหม เราจะได้ไม่หนาว เพราะว่าเราใส่เสื้อแล้ว โอ้โห เสียงลมก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม เอากระเป๋านี้มาทำไม โดของใครมา อ้าว กดเปิดไม่ได้ กดได้แต่เลื่อน งั้นไปชั้นสี่อะ ชั้นห้าเป็นชั้นตอนแรก ทำไมอ่ะ อ๋อ เอากระเป๋ามาต่อตัวหรือเปล่า ได้แล้ว หลอดไฟ แล้วก็เอามาใส่ชั้นห้า ใส่เลย อ่ะ อ๋อ ใช่ ลืมไป เราเตี้ยนี่หว่า เราต้องใช้กระเป๋าต่อตัว แล้วก็เอากระเป๋ามาต่อตัว ต่อตัว นี่ ใส่ไฟ เรียบร้อย สว่าง สว่างปุ๊บ มีประตูเกิดขึ้นมาใหม่ปั๊บเลย แล้วไง ถอดเสื้อ ถอดรองเท้า จะเอาไปจีบใครหรือเปล่าเนี่ย อยู่ถือดอกไม้มา อ้าว ชีพหาย เมียมีชู้ ทำ เอ้า มาพันไม่ให้ออก จะทำอะไรอ่ะ ใจเย็นก่อน คุยกันได้ <laughs> หยิบขวดมาแบบนี้คงไม่รอดแล้วล่ะ เอ้ย คุยกันก่อน เมียหนี เมียหนี ออก ออกได้ไหม ออกไม่ได้ ติดเชือก เราจะทำอะไรกับเมีย เมียก็ไม่เว้นเหรอ แล้วเราก็กลายเป็นฆาตกร อะไรวะเนี่ย หยิบกระเป๋ามา เอามาทำอะไร ฮะ จะโดดตึกเหรอ โดดตึก แล้วก็กลายเป็นฉากเริ่มเกม